เอาละครับต้องการสวัสดีทุกท่านนะฮะอยู่กับผมนะครับนายแมคุงนะฮะวันนี้ก็อยู่กับ Minecraft เกมมินิเอ้ยไม่ใช่ไม่คล้ายๆมินิเกมเนาะชื่อเกมว่า DeathRun นะฮะ ก็อุ๊ยอุ๊ย ฝ้าเป็นรู โอเคเราอยู่กับเกมนี้เอ้ย เออ Minecraft แบบ DeathRun นะฮะมินิรันอะไรล่ะก็กฎก็มีอยู่ว่าห้ามทุบบล็อก ห้ามเสก ม็อบ ห้ามเสก mod ต่างๆนะฮะ Away Play on Difficulty ไม่มีง่าย ปานกลางยากโอเคก็อยู่ประมาณแบบว่า Difficulty ก็อยู่ที่ระดับง่ายนะ เอ้เดี๋ยว นะ หรือว่า นี่คือแปลว่า โอเคอยู่ระดับง่ายนั่นแหละนะฮะ On Survival Mode ให้เล่นอยู่ในอันนี้นะฮะ อันนี้ข้างล่างก็จะเป็นเกี่ยวกับ เจ้าของแมป นี้นะฮะ ชื่อทูว่า คัวเจ หัวศูนย์สี่นะฮะ แล้วก็ที่เห็นข้างๆนี้นะครับที่มันสวยก็เพราะว่าผมใส่ texture pack เข้าไปนะฮะ มันก็เลยดูสวยนั่นเอง ไม่สวยนะไม่ใช่สวย Runner กับ Dead วี เอส อ๋ออันนี้เป็นมินิเกมสองคนหรือเปล่า เล่นสองคนนะฮะอ๋อเปิดกล่องไม่ได้วะ อ๋ออันนี้เปิดได้เว้ย เอ๊ะหรือจะเป็นว่าเพราะว่าเราเราวิ่งอยู่ นะครับกล่อง นั่นไง ทำไมมันไม่มีเสียงอ้อลืมไปกูปิดเสียงไว้นี่หว่า เช่ใส่เสื้อก่อน น่ารู้สึกตีดูดีขึ้นมาทันตาเห็น Checkpoint Wish for the dead to start ขึ้นอยู่กับคุณ ความตายขึ้นอยู่กับคุณเมื่อคุณเริ่ม โอ้ย อันนี้ชัวร์เลยฮะมันต้องเป็นเกมที่มันเล่นได้สองคนมันต้องเล่นสองคนน่ะ ผมเล่นคนเดียวเดี๋ยวผมจะมาลองดูกันว่าหนทางของ Checkpoints มันต้องทำยังไงอะ แล้วมันต้องเป็นฝั่งอันนี้ มันต้องช่วยกันสองคนหรือเปล่าวะ เดี๋ยวผมลองไปฟังอันนี้ดูนะฮะ อ้าวชิบหายละ อืมเย่ โอเคผมต้องทำการเสกของมา ดังนั้นเดี๋ยวเราลองไปฝั่งนี้โอ้โห แค่ย่างกายเข้ามาก็ เอ๊ะมันติดอะไรวะ อ๋อ DeathRun อ๋อใช่ฮะ นี่มันต้องเล่นสองคนนะ อืม สตาร์ท โอ้ย อย่างนี้นี่เอง โอเคเดี๋ยวไหนเราลองซิ การจะทำงานก็โอ้ชุบ อ๋อมันต้องเล่นหลายๆคนนะฮะ เอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวคราวนี้ผมลองทดสอบไปก่อนนะฮะ เดี๋ยวคราวนี้ เล่นคนเดียวไปก่อนแล้วเดี๋ยวคราวหน้าเอาเพื่อนมาเล่นด้วยเออเออน่าเล่นน่าสนน่าสน เป็น เกมที่แบบว่าที่มันมีใน Garry's Mod ไงแต่เผอิญนะผม อะไรวะดิ มันมีสามกับดักเพื่อให้มั่นใจว่า <coughs> ในหนึ่งเลเวลจะจะโดนกับดัก ไอ้อย่างนี้หรือเปล่าประมาณนี้หรือเปล่า นะฮะเราต้องให้คนข้างในมันปลดเปิดเกมไปก่อนนะฮะ ฮึบเยียบ เรียบร้อย อันนี้คือผมไม่ทดสอบลองไปก่อนนะฮะแล้วเดี๋ยวเขาน่าจะเอาน้องมาเล่นด้วยนะฮะ นะ ชื่อ แล้วไงต่อแล้วไงต่อ ปุ๊บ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  โอ้ ฟัก เอ้ยเจ๋งเจ๋ง Runner ลองลองเป็นฝ่ายเดทดิ โอ้ยมีอย่างงี้ด้วยเช็ดเค เป็นเกมที่เล่นแล้วรู้สึกว่าจะเอ๊ะ เดท ยูนิต คุณต้อง ฆ่าพวก runner โดยใช้ ลูกธนูกับลูกธนู เอ๋ทำไมมี gunpowder อยู่ด้วยล่ะ อ๋อ คือฝ่าย runner นะฮะ จะทำการวิ่งไปตรงนั้นนะฮะ เนี่ย ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ของธนูเล็งนี่นะฮะ แล้วจะยิงจิ้วให้เขาตกไปนะฮะ โห ยากเหมือนกันนะ ซึ่งถ้าเขาผ่านไปได้จบ เป็นอันจบเกมฮะ ฝ่าย ฝ่ายเดทก็จะแพ้ทันที โอ้ย โอเค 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 แล้วถ้าสมมุติว่าฝั่ง ฝั่ง runner เดินไปถึงตรงนั้นล่ะ ผมก็ว่าเป็นไปไม่ได้หรอก อุ๊ย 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 โอ้โห ไม่น่าเลย โอ้โห ขอโทษครับพี่ ขอโทษ ไวก็ได้นะ โอเค เอาเป็นว่าสำหรับอันนี้เราต้องไปก่อนแล้วกันนะฮะ เพราะว่าดูท่าแล้วมันจะนานละนะฮะ แล้วเดี๋ยวคราวหน้าแล้วเดี๋ยวผมมาเล่นกับน้องนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวจะทำคลิปให้ดูนะครับผม ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe และกดแชร์นะฮะ ถ้ายังไงแล้วก็ต้องฝากกด subscribe ด้วยนะฮะ สำหรับผู้เล่น เอ้ย สำหรับคนที่เข้ามาดูใหม่ทุกท่านนะฮะ ไปแล้วนะฮะ บ๊ายบาย